โอ้ทำชิ่งทำชิ่งครับทุกคนทำชิ่ง โอ้ปืนทำชิ่งโคตรโหดเอาเนี่ยใครจะ สวัสดีครับคลิปนี้เราอยู่กับเกม Doomsland Survivors นะครับเป็นเกมมือถือนะครับนี่เดี๋ยวมาลองเล่นกันดูนะครับเฮ้ยมีเนื้อเรื่องด้วยว่ะเหมือนมีคนคนหนึ่งนอนอยู่ในเตียงนะครับเมื่อกี้นะ นี่ไงแต่ถ้าว่าอ้าวเดี๋ยว <laughs> อยู่ดีๆซอมบี้แม่งบุกมาจากไหนวะเนี่ย และหลังจากนั้นเมืองทั้งเมืองก็ถูกเชื้อซอมบี้ระบาดกันเลยทีเดียวเชียวนี่ วันต่อมาเหรอเจ๊คนนี้กำลังเครียดอยู่นะนี่มี biohazard ด้วยครับจังหวะนี้นะ มีเนื้อเรื่องให้เราอ่านด้วยนะเป็นเหมือน comic เนาะ และเจ๊คนนี้ก็ลุกขึ้นสู้ครับเอาปืนมาแต่ไหนไม่รู้ ไปดูกันครับทุกคนมันจะให้เราเล่นกี่ wave เนี่ย30 wave เลยเหรอคุณพระช่วยเดี๋ยวมาเล่นกันดู เกมนี้ไปกันยาวๆแล้วกันนะมาดูซิว่าปืนต่อไปเป็นยังไงอุ้ยปืนต่อไปโหดว่ะ นี่ถ้าใครไม่เปิดลูกกระสุนเมื่อกี้นะครับบอกเลยว่าพลาดอย่างแรง ผมจะเน้นยิงโหดแล้วกันนะ เน้นปืนกับเน้นการยิงเลยนะครับนี่ไปแบบรัวๆเลยบอกให้ทุกคนเฮ้ยเจ๋งว่ะเกมนี้นะ ได้เนี่ยเกมไหนที่ผมเล่นนานๆก็คือมันสนุกนะนี่ไงผมจะเน้นลูกกระสุนอย่างเดียวเลยนะ <laughs> มาเลยพี่ๆกูไม่กลัวพวกมึงหรอก นี่ช่วงแรกก็กือๆนะซอมบี้เนี่ยโธ่ของโหดมันไม่ได้หรอ มันมาน้อยจังวะ อันนี้มั้ง ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นอะไรเงี้ย นี่อันนี้ก็เลือก อะไรดีทุกคน เลือกอันนี้แล้วกัน นี่น่าจะเป็นอืดขึ้นนะ นี่โอเคยิงก็ให้มันมีไกด์บอกนะมันง่ายดี นี่ยิงก็ให้ยิงหนู เฮ้ยปืนตัวนี้ยิงแรงขึ้นว่ะให้ยิงเร็วขึ้นด้วยนะ โอเคไปกันต่อทุกคน นี่โอ้โหเรามาเร็วเกินจน เกมมันเปิดประตูไม่ทัน <laughs> ดูดิ เฮ้ย ถ้าเล่นเป็นแล้วก็เล่นง่ายขึ้นนะว่าไหม นะ ผมยังไม่โดนกัดเลยนะตอนนี้ อันตีอย่าเพิ่งใช้ทุกคนไม่จำเป็นเลยตอนนี้ อันตีเอาไว้ใช้กับตัวใหญ่ๆตัวบอสอะไรเงี้ยเนาะเฮ้ย เฮดจอดได้โหดขึ้นเหรอ มาดูกัน เผื่อจะใช่ เดาเอานะไม่ได้อ่านเพื่อความไปเร็วๆอะไรเงี้ย ไล่ยิงเลยกู โอ้โหแรกๆนี่วิ่งหนีหลังๆมาวิ่งไล่ยิงเลยครับทุกคนนะป่ะ เฮ้ย ซอมบี้ลุง มี4เลือดเองอ่ะกดอันตีเลยแล้วกันนะ เพราะว่าอันตีมันอาจจะออกมาบ่อยนะผมว่า เฮ้ยผมโดนนิดนึงว่ะ อุ้ยซอมบี้ลุงนี่ทำของใส่ผมได้นิดนึงนะ <laughs> อ่ะกดสล็อตหน่อยขอ ได้พวก skill อะไรอย่างงี้เนาะไม่อยากได้ของเลยเอ้าได้กระสุนมาทุกคนเอามาทำเป็ดอะไรวะ เอาพลอยมาทำเพื่อ พลอยนี่น่าจะเอาไปอัปเกรดตัวละครหรือว่าไปทำอะไรสักอย่างเนาะ อัปเกรดตัวเราเนี่ยเลยผมว่า นี่ผมเน้นลูกกระสุนอย่างเดียวเลยตอนนี้ กระสุนโหดยิงโหดยิงแม่นอะไรเงี้ยจะได้ไปเร็วเลย ไม่ต้องอัปเกรดตัวละครของเราเลยนะไม่จำเป็น นี่ แต่อันนี้ จะครึ่งทางแล้วตอนนี้ นี่โอเคโอเค ยิงตรงนี้ต้องยืนให้ถูก ที่ด้วยนี่เห็นป่ะ ลูกกระสุนไว้อะไรก็ลูกกระสุนอย่างเดียวเลยผม มาครับมาครับยิงเข้าให้ ยิงเข้าให้โอ้โหโหดจัดโหดจัด จัดว่าโหด จัดว่าโหดนี่ไป นี่ เก็บของ เน้น skill ช็อคอะไรก็ไม่รู้ ไปครับทุกคนมาไปดูรัวครับจังหวะนี้ ยิงเข้าให้ ยิงโหดยิงโหดระวังด้วยระวังด้วยนี่ ก็ให้ฮึก็ให้ป่ะ มาแบบรัวๆเหมือนรีบ เหมือนรีบนึ่งข้าวไว้ที่บ้าน แล้วรีบไป เดี๋ยวหม้อจะไหม้ มาครับมาครับโอ้โหยิงให้ ยิงยิงดิยังไงล่ะยังไงล่ะโอ้ โดนเผาอ่ะโดนเผานิดนึง เผาตูดเว้ยนี่ยังไงล่ะยังไงล่ะโอ้นี่ เกมนี้เน้น gameplay อย่างเดียวนะไม่เน้นตัวละครอะไรเลยนะว่าไหม เกมอื่นก็จะมีตัวละคร สวยๆอะไรอย่างเงี้ยนะตัวนี้ไม่สนเลยเว้ย เน้นยิงลูกเดียวเลยเกมนี้ หมดยังหมดยังยังไม่หมดอีกเหรออ่ะไป อะไรดีทุกคนนี่ลูกกระสุนดิ reload นะ reload เร็วขึ้นไป อุ้ยซอมบี้ซอมบี้เหรอ แต่ผมอยากให้เกมนี้มันอัพเลือดได้ ไปด้วยนะว่าไหมอันนี้มันอัพเลือดไม่ได้นะ มีข้อเสียตรงนี้นะ นี่เอ้าเนี่ยเราเล่นมา wave 19 20เลยเนี่ยจะจบแล้ว เฮ้ยซอมบี้หมาน้อยว่ะ ซอมบี้หมาน้อยเจอหน่อยเปิด ulti ครับเปิด ulti นี่ยิงโหดมาล่ะ โอ้ซอมบี้หมาน้อยคลอดลูกมาเพียบเลย ยังไงล่ะยังไงล่ะยังไงล่ะโอ้เยอะจัดเฮ้ย เฮ้ยว่าโหดอยู่นะ เฮ้ยจะรีบไปไหนโอ้วิ่งมันเลยว่ะ นี่เฮ้ยมีเด้งด้วยมีเด้ง เด้งมีชิ่งด้วย เอาดิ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 ยิงตัวหลักดีกว่ายิงแม่มัน เอาดิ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 โอ้โหเอาดิฮะมายังไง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 เรียบร้อย บูเย่อ่ะไปกันแบบเร็วๆรีบไปไหนวะเนี่ย ไอ้เพชรว่ะโอ้ได้เพชรกับเงิน อยากได้ skill มากกว่าเนี่ยเรา ทุกคนนี่ยิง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  อยู่ใกล้ๆยิงยิงมันเอาดิยังไงล่ะยังไงล่ะโอ้ ยิงครับทุกคนยิงเข้าไปยิงยิงยิง นี่เลย ยิงชิ่งยิงชิ่งยิงชิ่ง กระสุนนี่กลัวไม่สน กระสุนอย่างเดียว นี่ กระสุนอย่างเดียวครับจังหวะนี้ ไอ้นี่เผาเหรอมึงจะเผาอะไรเหรอเนี่ย นี่เอาดิยังไงอ่ะยังไงอ่ะยังไงอ่ะยังไงยังไงยังไงเยื่อเรียบร้อยโอ้โห เว็บที่22แล้ว23แล้วทุกคนตอนนี้ มีเยอะว่ะเฮ้ยด่านนี้ซอมบี้เยอะว่ะขออนุญาตเปิดอันติ เฮ้ยก็โหดอยู่นะเนี่ยเฮ้ยโหดอยู่นะ เอาตัวไหนดีอ่ะนี่เลยลูกกระสุนอย่างเดียว โอ้โห นี่ก็จะได้ไปเร็วเนาะแต่ว่าถ้าใครเลือกHP เยอะๆก็ไม่ผิดนะเพราะว่าเรายิงช้าก็จริงแต่เราน่าจะผ่านแน่นอนนะเพราะว่าเลือดเราเยอะเนาะ ก็ save ชีวิตได้นี่ครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่า ถ้าเราตายในระหว่างสู้เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะเนี่ย จะได้เริ่มเล่นใหม่เลยหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ นี่แบบโดนนิดนึงนะ ยังไงล่ะพี่ยังไงล่ะ นี่คืออะไรเนี่ยเพิ่ม skill นี่ป่าจะตายแล้วเนี่ย ไม่แน่ใจว่า เลือดหมดจะเป็นอย่างไรนะครับเนี่ยไม่รู้ชะตากรรมตัวเอง ปึ๊บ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 ปั๊บ หมดแล้วอ่ะ ไหวอย่างวะขออนุญาตบวกเลือดหน่อยได้ไหมเอ้า พอจะบวกเลือดแต่ไม่มีเลือดให้บวกนะเนี่ย เจ๋ง พี่ยัง มา วิ่งเปิดขนาดนี้พี่ <laughs> เร็วจังวะ โอ้โหนี่ไงนี่ไงเลือดมาเลือดมาโอ้โชคดีไป โชคดีไป โอเคครับทุกคนรอดแล้วล่ะ นี่ไง ต่อไปเป็นบอสใหญ่แล้วทุกคนเลย เจอบอสเจ๊คนนี้อีกแล้วเหรอเนี่ย เปิดอันตีเลยกู โอ้ทำชิ่งทำชิ่งแล้วทุกคนทำชิ่ง โอ้ปืนทำชิ่งโคตรโหดเอาเนี่ยใครจะอยู่ใครจะไป มาทำชิ่งว่ะทำชิ่ง โอ้โหอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยนั่นนี่เด้ยังไงเจ๊ ยังไงเจ๊โอ้เรียบร้อยโอเค จ้า มันจะไม่ตายได้ไงวะโหดขนาดนี้ นี่ครับทุกคนโอเคผ่านแล้ว นี่ครับทุกคน นี่ไงเราได้เสื้อใหม่มาด้วยนะครับเนี่ย นี่ใส่เสื้อใหม่ด้วยนะครับเลเวล3เหรอ โอเคครับทุกคนถ้าใครอยากเล่นก็ลองโหลดมาเล่นกันดูนะครับเกมนี้ก็ถือว่าเอาเรื่องเหมือนกันนะครับสนุกดีนะเล่นไปเรื่อยๆนะครับ up skill แล้วก็ผ่านด่านผ่านด่านแล้วก็ผ่านด่านนั่นเองครับนี่ลองหามาเล่นกันดูนะลิงก์ใต้คลิปเลยจ้าโอเคครับก็ ถ้ามีเกมอะไรน่าหนุกเดี๋ยวเอามาแนะนำกันอีกแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับผม